อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม โอ้ย เช้านี้ฝนลงหนักมาก ทั้งคืนเลยครับตั้งแต่สี่โมงเย็นเมื่อวานว่างั้นเถอะ จนตอนนี้ มาเป็นระยะระยะ ข้างหน้าขนำนี่ จะเห็นว่า รกมากเลย ยังไม่ได้ตัดหญ้าครับ เนื่องจากนี่แหละอย่างสภาพที่เห็นนี่แหละครับ โอ้เมื่อคืนได้ยินเสียงกิ่งไม้ ด้วยเดี๋ยวต้องเดินไปดูซะหน่อยครับ อ๋อ เห็นแล้วครับท่านผู้ชม กิ่งมะขามป้อมอีกแล้ว ลงพาดเสาไฟสายไฟเลยครับ สายไฟการไฟฟ้าเพิ่งมาขยายเขตพื้นที่ให้เมื่อ ไม่นานมานี้ ครับ เดี๋ยวเราลงลงไปดูว่าข้างหน้าที่เป็น คล้ายๆคลองอะนะ จะมีสภาพเป็นยังไงบ้าง ได้เวลาแล้วครับ มาแล้ว การไฟฟ้า หรือ กลุ่มคนที่อยู่การไฟฟ้านะครับ มาช่วยดูแล ต้นไม้ให้ครับ จากที่แจ้งไป ครับผม แล้วก็เลยถือโอกาสเลยครับ แต่งต้นไม้ที่ รู้สึกว่าจะสร้างปัญหานะคำว่าสร้างปัญหาคงไม่ผิดอะ ว่ากิ่งมันเปราะบางอย่างก็ต้องแต่งลงไปเลยครับ แต่ต้นนี้ก็เสียดายอยู่แต่ไม่รู้ทำไงก็คือ ชะมวงครับ เนื่องจากสูงมากแล้วก็ เก็บลำบากก็ต้องตัดทอนลง เพื่อให้เขาแตกใหม่ครับ ไม่ได้ทำร้ายนะครับแต่การอนุรักษ์ การปรับปรุง อีกทีหนึ่งครับผม ขอจบคลิปด้วย น้องชะมวง ที่โดนตัดไปครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ